สวัสดีครับ สมาชิก PES PC EasyPatch ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้แอดมินไนซี่นะครับ ก็ทำแพทเวอร์ชัน 2.0 นะครับ ออกมานะฮะ ก็คือหลังจากที่ประสบปัญหาที่ว่าตัวแพทมันเด้งนะ มันเด้ง ไม่แน่ใจว่ามันเด้งเพราะอะไรนะครับ ก็เลย ทำตัวแก้ออกมาใหม่เลยจะดีกว่านะครับ แล้วก็ขอ แจ้งเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่เล่นแล้วไม่เด้งนะฮะ ฝากนะครับผม ช่วยมา ดูโพสต์ตัวนี้หน่อยนะฮะ ใครที่เล่นแล้วไม่เด้งนะครับ เนี่ยฮะของน้องซันเนี่ยครับผมช่วยมาคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมเล่นอยู่ 2-3 รอบมันเด้งนะครับ ก็เลย ถือโอกาสทำแพทใหม่เลยนะฮะ แล้วคราวนี้แพทเนี่ย ผมจะ ต่อไปนี้อาจจะใช้แบบเดิมก็คือว่าไม่ทำแบบ all in one นะครับ สงสารน้องๆสมาชิกที่โหลดก็คือว่า กว่าจะโหลดตัวเกมได้ กว่าจะโหลดตัวแพทได้ กว่าจะโหลดไฟล์หน้าได้ และกว่าจะโหลดไฟล์สนามได้ มันใช้ระยะเวลานานเป็นวันนะครับ ก็เลยผมเลยใช้วิธี ฝากไฟล์กับเว็บแชร์มอดนะครับ ซึ่งตรงนี้ VP ก็โหลดได้นะครับ หรือสมาชิกธรรมดาทั่วไป ก็โหลดได้นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีทั้งหมด 26 part นะครับ 26 part แล้วก็ของ VP เนี่ยก็จะมี แบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะแชร์ผมจะทำเป็นลิงก์ BitTorrent ใส่แบบ Directory เข้าไปนะครับผม เป็นไฟล์ Directory คือว่า เวลาคุณเริ่มโหลดนะครับ โฟลเดอร์พวกนี้จะอยู่ในคอมคุณนะครับ แล้วก็จะมีไฟล์พวกนี้ reserve เข้าไปที่พื้นที่คอมของคุณเองอัตโนมัติ แล้วก็พอคุณโหลดเสร็จนะครับ ก็ แตกไฟล์นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ไม่มี password นะครับผม ไม่มี password ในการแตกไฟล์ ส่วน password น่าจะมีอยู่ที่ตัวแพท และตัวหน้านะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะฮะว่า มันยังไงนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยผม ใช้ตัวเกมของน้องซันนะครับ ที่น้องในกลุ่มเราที่เขาเล่นแล้วไม่เด้งนะครับ แล้วก็ มาบวกกับตัว DLC ของแท้นะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าผมสงสารจริงๆ แล้วก็ต่อไปนี้นะครับ ถ้าใครเล่นแล้วเด้งนะครับ ช่วยแจ้งที่กลุ่มได้เลยนะครับ ผมจะได้ดูว่ามันเป็นที่ตัวแพทตัวเกมหรือ ตัว mod ของเสริมอื่นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเล็งไปที่ ไฟล์หน้าโค้ดนะครับ เพราะว่าเวลามันเด้งอ่ะมันชอบเด้ง ตรง cutscene นะครับ cutscene เวลา อยู่ในห้องแต่งตัวหรือว่าอะไรพวกนี้อาจจะมีบางส่วนที่มันเป็น bug นะครับ โอเค สมมุติว่า ท่านสมาชิก เล่นแล้วเด้งนะฮะอันนี้ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปผมจะอธิบายทีละอย่างให้นะฮะ สมาชิกเล่นแล้วเด้ง ผมแนะนำนะครับให้โหลดตัวเกมใหม่เลยนะครับซึ่งผมแปะลิงก์ไปแล้วนะครับใน Google Share Drive นะครับใครยังไม่มีก็ แจ้งเมลเหมือนเดิมนะครับผมให้เล่นฟรีนะครับไม่ใช่ว่าเสียกระตังนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็คือจะอยู่ในนี้เลยนะครับทุกท่านก็ Copy นะฮะเนี่ยฮะไม่ต้องไปโหลดมันหรอก ผมแค่สร้างขึ้นมานะฮะแล้วก็ท่านก็ Copy นะฮะ Ctrl C นะฮะแล้วก็ ไปวาง แค่นี้เองเว็บแชร์ mod ถ้าใครโหลด mod บ่อยๆมันจะคุ้นกับเว็บนี้นะฮะ เวลาเราดาวน์โหลดปุ๊บเรากดเลยดาวน์โหลด จะโหลดผ่าน IDM ก็ได้ หรือผ่าน ตัวเบราว์เซอร์ก็ได้ แต่จะให้ไวนะฮะผ่าน IDM นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะฮะ ปุ๊บ Start Download เนี่ย ไฟล์ปล่อยไว ไวอยู่นะไวอยู่ ไม่น่าเกลียดนะครับก็คือท่านจะทำอะไรก็ได้ ก็เหมือนเราโหลดหนังโหลดอะไรทั่วไปนะแต่ผมแบ่งไว้นะครับเพราะว่าแต่ละลิงก์เนี่ยเขาจำกัดอยู่ที่ไม่เกิน 2.5 จิกนะครับแต่ว่าผมเนี่ย สงสารบางคนนะฮะเพราะว่าตัวเกมอ่ะมันเป็นเกมมหาชนก็คือใครๆก็เล่นวินนิ่งนะครับผมก็เลยบางคนอาจจะอยู่หออยู่เน็ตที่ใช้เน็ตฟรีที่ออฟฟิศนะครับหรือเน็ตโทรศัพท์มือถือก็ จะได้โหลดกันอย่างง่ายๆนะครับแล้วก็ ไม่ได้ใช้ พื้นที่เยอะอะไรมากนะครับผม ก็เวลาโหลดเสร็จ ก็ช่วยอ่าน บรรทัดด้านล่างด้วยเด้อนะครับจะได้รู้ว่า ผมขออะไรไปบ้างนะครับต่อมานะฮะสมมุติว่าโหลดเสร็จแล้วนะครับทุกท่านก็แตกไฟล์ปกติ นะครับพอแตกไฟล์แล้วนะฮะ มันก็จะมี โฟลเดอร์ตัวเกมนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู หน้าตาโฟลเดอร์ตัวเกมเป็นยังไง นะครับ นี่นะฮะตัวเกมแบบนี้เลยนะครับก็คือผมจะเขียนว่าตัวเกมจากซัน หรือซันท่านน่าจะไม่โทนต้องขออภัยนะฮะ ต้องไปหาอากาศนะครับแล้วก็ DLC ตัวเกมแท้นะฮะ ก็คือผม remark ไว้เพื่อไม่ให้ผมลืมนะคะ ก็คือตัวเกมแท้ ตัวเกมเถื่อนนะครับ แล้วก็ DLC แท้นะครับ ตัวเกมเนี่ย ซึ่งปกติแล้วตัวเกมแท้ของจาก Steam เนี่ย มันจะไม่มีภาษาพวก ภาษาอาหรับหรือภาษาพวก Canadian นะฮะ หรืออะไรพวกนิวฝรั่งเศสอะไรเงี้ย มันจะไม่มีนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ใครที่อยากจะได้บรรยากาศเหมือน Winning นะฮะ ท่านก็เข้าไปปรับเลือกภาษาเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะครับ ซึ่ง คำว่าซูโทเนี่ยมันน่าจะคุ้นเคยกับทุกท่านดี ก็เอาไปปรับใช้กันนะครับ มันอยู่ในหน้า option ของตัวเกมแล้วก็ System Option อะไรเนี่ยผมจะไม่ได้แล้ว ลองไปเปิดดูนะครับ พวก Commentary อะไรเงี้ยนะฮะ Commentary Sound อะไรสักอย่างนี่แหละครับผมก็ช่างมันนะครับ แต่ถ้าใครต้องการใช้ภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ต่อไปนะฮะ สมมุติว่าโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์นะครับ ต่อมานะฮะ ตัวแพทนะครับ ตัวแพทเนี่ยมีแค่6 part นะครับ 6 part หน้าตามันก็แบบนี้นะฮะ หน้าตานะครับ ผมจะใส่คำว่า mini patch ลงไปนะครับ เพราะว่า คือ mini patch ตรงนี้ทุกคนจะต้องเข้าใจตามผมนะ คือว่า มันไม่ใช่แพทตัวเต็ม แพทตัวเต็มเนี่ยมันจะมีหน้ารอยสักใหม่ๆ หน้าใหม่ๆนะฮะ แล้วก็มีไฟล์สนาม Stadium Server ที่ผมทำให้แบบ มันจะรันเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีแค่เมนูนะครับ มีเมนู mod นะครับ หน้านักเตะที่ดังๆ บางตัวนะครับ แล้วก็ ลูกบอล นะครับ คือส่วนประกอบต่างๆของตัวเกม PES 2021 ที่เป็นแพทเดิมๆนะครับ ซึ่งผมตัดออกไปแล้วนะครับ จะลักษณะคล้ายๆ Evo Web Patch Evo Web Patch คล้ายๆกัน แต่ว่าของเราเป็น Easy นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผม ค่อนข้างที่จะทำมาหลายรอบหลายรอบเลยนะฮะ แล้วก็ การโหลดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี path นะครับ โอเค path ผมมีไว้แล้ว นะครับ ไม่ต้องไปถามไม่ต้องมาถามผมนะว่า path อยู่ตรงไหนนะฮะ ถ้าถาม path อีกคุยกันนานนะครับ ต้องคุยกันนานนะฮะ สมมุติว่าแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ในโฟลเดอร์ที่ 2 ถ้าจะทำแบบผมก็ได้ 1 2 3 4 จะได้ไม่หลงนะครับทำแบบ ชื่อโฟลเดอร์ Google Share Drive เลย ตัวเกม ตัวแพทตัวไฟล์ Face Pack Easy Patch ตัวสนาม ทำแบบผมเลยก็ได้นะฮะ จะได้ไม่สับสน อ่ะ คราวนี้พอแตกไฟล์เสร็จนะฮะ มันก็จะมี เพื่อนผมแยกไฟล์ อันนี้ตัวเกมเราไม่พูดถึงมันแล้วนะฮะ มันจะมีโฟลเดอร์แบบนี้โผล่มา หลังจากที่เราแตกไฟล์แล้วนะฮะ ก็ แตกไฟล์มาปุ๊บ แค่แตกไฟล์พอ ท่านจะเห็นคำว่า edit ตัวนี้เอาไปลงเลย ล่าสุดนะครับ ผลเนี้ย ไอไฟล์ต่างๆที่อยู่ ในโฟลเดอร์ save นะครับ ของ My Document เนี่ยครับ ลบไปเลยนะครับ ลบไปเลยนะฮะ ดูดิผมเด้ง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 เทสกระจาย นะครับ ก็คือในโฟลเดอร์ 9680 ตัวนี้สีตัวท้ายเนี่ย ทุกอย่างลบไปเลย ในโฟลเดอร์ save ลบไปเลยนะครับ เพราะว่า Data Patch ของตัวนี้กับ Smoke เนี่ย มันคนละตัวกันแล้วผมไม่ได้ใช้ของ Smoke อีกแล้วนะฮะ เพราะว่า Smoke มันแปลง DLC มันแหกตา DLC ตัวเกมนะครับ ปัญหามันเลยเยอะนะครับ ผมก็เลยต้องการตัดปัญหา แต่ว่าถ้าใครเล่นแล้วมันไม่มีปัญหา เชิญเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ เล่นแบบตามอัธยาศัยตามสะดวกของคุณเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณเล่นแล้วไม่มีปัญหาผมดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไป EasyPatch 2021 ตัวนี้ อัปเดต to 2.0 นะครับ ฟรีตัวฟรีตัวไฟล์ประมาณ 15 จิกได้มั้ง อ่ะ14 ถึง 15 จิกประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ผมขอแจกหลังจากที่ ผมทำคลิปเสร็จแล้ว แล้วก็ให้สมาชิกที่เล่นแล้วเด้งได้โหลด แล้วก็สมาชิกใหม่เริ่มโหลดกันนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ไม่จำเป็นต้องไปหา 1.0 นะ เพราะว่าให้เล่น 2.0 ไปเลยนะครับ อ่ะ อันนี้กลับมาตัวแพทเวอร์ชันใหม่ ตามข้อ 1 และข้อ 2 ถ้าใครอยากจะเล่นแค่นี้ 1 2 ตัวแพทตัวเกมไอตัวเกมและตัวแพท จบหยุดแค่นี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน นะครับ เพราะว่าตัวแพทที่เราใส่เข้าไปอ่ะ มันจะมีประมาณ เนี่ย รวมๆ15 จิก แค่นี้เองนะครับ และถ้าสมมุติว่าใครไม่สะดวกโหลดนะฮะ เอาเป็นแฟลชไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์6ตัวเดียว 64 จิกก็เอาอยู่ แล้วคุณก็ไปแตกไฟล์เอานะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องแบบ กระบันหันแหลกโหลดที่100กว่าจิก ผมสงสารจริงๆ ตรงเนี้ยผมแน่แก้ negative จากปัญหาที่ว่าคอมผมค้างเลยอะ บางคนโหลดไฟล์บิตแบบ พาผมแจกประมาณ20 part แม่งโหลดหมดเลย20 part คอมผมค้างเลย ผมก็เลยอ่ะพอแล้ว เดี๋ยวใช้เว็บพวกแชร์ mod ของต่างประเทศดีกว่า นะครับ จะได้ง่ายๆนะฮะ โอเคต่อมานะครับ ไฟล์สนาม เอ้ยขออภัยครับ ไฟล์หน้านักเตะนะครับ Face Pack นะครับ ตัวนี้นะฮะ ใครที่มีเซฟมีตัวแพทเดิมอยู่แล้ว ไม่ต้องโหลดนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ face หลักของตัวเกมนะครับ เอ้ยของตัวแพทเรานะฮะ ซึ่งไฟล์ตัวแพทหลักเนี่ย มันจะอยู่ ในนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไป มันอยู่ในแพทเก่านะฮะ ซึ่งใน Google Share Drive ผมทำคลิปสอน backup ไปแล้วนะครับ มันอยู่ในนี้นะฮะ นี่ Face Easy Patch อันเนี้ยใครต้องการให้เล่นให้สมจริงหน้าตารอยสักแม่งมาครบ แทบจะทุกตัว โหลดครับ แต่ใครมีอยู่แล้วนะฮะ ก่อนที่จะลง 2.0 นะครับ ให้ท่าน backup พวกนี้ก่อนนะครับ backup ก็แค่ย้ายโฟลเดอร์ออกไป ที่ผมจะให้ใช้ กับตัวแพทเก่านะฮะ ก็มีแค่สนามกับไอ้ Face Easy Pack ตรงนี้นะฮะ แค่นั้นเองเรื่องอื่นนะครับ ท่านลบไปได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผม เน้นตรงนี้เพิ่มไปหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะลืมนะครับ Face นะครับ มันอยู่ในโฟลเดอร์ตัวแพทแล้วก็ไลท์ CPK นะฮะ ให้ท่านคัดออกไปเลย เอาไว้ที่ต่างหากก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ content นะครับ แล้วก็จะมี ไฟล์ Stadium Server นะครับ ไฟล์ Stadium Server เนี่ย ท่านก็ดึงออกไป นะครับ ท่านดึงออกไปนะครับ เนี่ยกิจอีโวผมลองเอามา test ดูแม่งไม่ได้เรื่อง ใช้ของเราดีกว่า ผมทำใหม่หมดเลย อ่ะ โอเค คราวนี้ Stadium Server นะครับ มันอยู่ในตัวแพทแล้วก็ Content นะครับ แล้วคราวนี้พอเรา จะเอาไฟล์เก่ามาลงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ เราต้องมีไฟล์ล่าสุดของตัวแพทก่อน แพท 2.0 นะครับ แล้วก็ค่อยเอาตัวนี้มาลงทับอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้ามัน หน้านักเตะมันไม่อัปเดตหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำ fix ตัว 2.0 ให้ลงทับอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง จะทำอัปเดตหลังจากที่ปล่อยตัว 2.0 เสร็จแล้วนะครับ จะได้ไม่งงกันนะ เดี๋ยว ถามผมว่าแอดมิน มันทำไมมันโหลดเยอะจังครับ ผมงงหมดแล้วอะไรเงี้ย ผมไม่ดูคลิป ก็พยายามทำให้ไม่ให้งงนะครับ อ่ะ ต่อไปตัวที่ 4 นะครับ ตัว Stadium Server นะครับ ใครมี Stadium Server จะแพท 1.0 อยู่แล้ว ไม่ต้องโหลดนะครับ Backup เหมือนเดิมนะครับ Backup ก็ย้อนคลิปไปเมื่อประมาณนาทีที่แล้วนะฮะ ก็ อยู่ใน Content Stadium Server คัดออกมานะครับ แล้วคราวนี้ สมมุติว่า ต้องการเอาข้อมูลเก่าลงนะครับ เอาง่ายๆเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งในคลิปนี้นะฮะ สมมติว่าเราแตกตัวแพทหลักเรียบร้อยแล้วนะฮะพอแตกเสร็จแล้วนะครับ มันก็เป็นโฟลเดอร์แบบนี้ นะครับ จะมี content นะฮะ content ในที่เราแตกไฟล์มา มันจะมี Stadium Server ตัวเดิม ที่ผมทำหลอกไว้ เพราะว่าถ้าผมไม่ทำไอตัว Sider เนี่ย มันเสือกไม่ run เดี๋ยวสมาชิกจะงงว่ามันไม่ run ผมก็จะเสียเวลาไปรีโมทไปแก้อีกนะครับ ก็ให้ลบ Stadium Server ของเดิม ออกไปก่อนนะครับ ออกไปก่อนนะครับ ก็คือลบไปเลย เสร็จแล้วนะฮะ ก็เอาไอ้ไฟล์ Stadium Server ที่เรา backup ไว้ สมมุติฝั่งขวานี่คือตัวที่เรา backup ไว้ ลากมาวางในโฟลเดอร์ Content ของตัว Mini Patch เวอร์ชัน2.0 ตัวนี้ แค่นี้เองนะครับ เพราะว่าทุกอย่างอ่ะผมทำให้อยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะ คุณแค่ย้ายทำตามที่ผมบอกไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ต่อไปนะฮะ ก็เวอร์ชันตัว Face Easy นะครับ Live CVK ตัวนี้นะครับ อันเนี้ย เอาจริงๆนะ ไม่ต้องลบนะครับ ให้ท่านเอา Face Easy Patch เอามาวางทับได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำตัว fix อัปเดตหน้าให้นะครับ มันจะมีทรงผมแรดฟอร์ดหัวทองมั่งอะไรมั่งคือ ทำไว้แยกไว้อยู่แล้วนะครับ จะได้อัปเดตพร้อมกับคนที่เล่นและไม่เด้งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหลักแพทมันก็มีแค่อะไรอะ 4K font 4K font boot root นะครับรองเท้านะฮะ ถุงมือ คอมเมนูนะครับ คอมเมนูตอนแรกผมว่าจะไม่เอาลง แต่เอาลงไปก่อนนะครับ เวลาเปิดเข้าไปปุ๊บ background ด้านหลังมันจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้น่าจะมีส่วนที่ทำให้เกมไม่เด้งก็ได้ Database นะครับ ลงไปแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Scoreboard นะครับ PES 2022 นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมน่าจะ fix ไปที่Exhibition Match นะครับ มันจะมี Scoreboard 2022 ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็กราฟิกตัวนี้นะฮะ กราฟิกตัวนี้มันจะมีพวก โค้ดพวกอะไรเงี้ย ผมใส่เข้าไปนะฮะ ซึ่งโค้ดอันเนี้ย มันอยู่ในโหมดของ Master League นะครับ ก็คือเราจะ แต่ว่าถ้าโค้ดเดิมๆนะฮะ เดิมๆที่เราเอามาคุมทีมที่มี 21 ตัวเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้โค้ดของมันไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเด้ง เพราะว่าผมใส่หน้าโค้ดเข้าไป100กว่าตัวแหละ มันเลยเด้งนะฮะ ก็ไฟล์พวกนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้าอัปเดตอะไรต่างๆ เนี่ยผมจะ สอนเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวผมไปให้ดูตัวแพทตัว Data Patch ตัวเก่า นะครับว่า มันมีอะไรเยอะที่ยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะฮะ นี่ครับ Ultimate ATM Ultimate ATM ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในคลิปนี้เลย ผม capture ไว้นะครับUltimate ATM นะฮะ นี่เดี๋ยว มันเด่นมาก กราฟิกมันอย่างเงี้ย มันจะเท่เลยอะ เนี่ยกราฟิกมันจะเท่แบบนี้เลย คือมันจะคมชัด มันจะสมจริงนะครับ ก็คือเวลาเตะช่วงแบบช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย มันจะไม่แสบตามากเนี่ยฮะ บรรยากาศสนามแบบนี้เลย นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ PS4 Controller แล้วก็ Real Tube อันนี้อันใหม่นะ เดี๋ยวก็ดูก่อนว่าผมอัปเดตไปล่าสุดเมื่อไหร่ 25 เดือน 10 19 เดือน 10 เล็ก UV นะฮะ ใครติดตาม mod ต่างๆ เล็ก UV คืออะไร มันก็คือตัว รอยสักที่แข้งนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมยังไม่แจกนะครับ เพราะว่ามัน Accident นะครับ นี่ น่าจะเป็นคนเดียวในโลก รอยสักขาสองข้างแม่งโผล่ ซึ่งที่จริงแล้วมัน อันนี้ ไม่เกี่ยว ซึ่งจริงๆแล้วรอยสักมันควรจะมีแค่ข้างเดียวนะฮะ อันนี้ผมทำไปทำมาอีท่าไหนไม่รู้ มันเลย ขึ้นสองข้าง เพราะว่าถ้าผมปล่อยไปมีปัญหาแน่นอน แอดทำไมมันมีรอยสักสองข้าง เดี๋ยวผมขอ test กับตัวแพทตัวใหม่ก่อน นะ ถ้า test กับแพทตัวใหม่แล้วมันไม่มีปัญหา เดี๋ยวค่อยว่ากัน สำหรับสมาชิกเก่าที่อยากได้รอยสักที่หน้าที่แข้งนะฮะ แล้วก็ พรุ่งนี้ไม่มีอะไรละ ผมอัปเดตช่วงนี้เองเนี่ย อันนี้อัปเดตขึ้นมาใหม่ ซึ่งพวกเนี้ยในตัว Live CPK อ่ะ มันจะมีนะครับ แล้วก็ จะมีพวกหน้านักเตะนิดๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ก็ หวังว่าการลงแพทน่าจะไม่งงนะ เพราะว่าถ้าใครงงก็ ดูอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าผมทำลำดับขั้นตอนให้แล้วนะครับ ตัวเกมนะฮะ อันนี้ทริคนะ ตัวเกม สมมติเราแตกไฟล์มาแล้ว คุณดูดีๆนะ ตัวเกมผมอะ เดี๋ยวพาไปดู ตัวเกมผม test นะครับ ตัวเกม อันนี้ตัวแพทก่อน อันนี้ตัวแพทนะครับ ตัวแพทก่อนนะฮะ เดี๋ยวพาไปหาตัวเกม นะครับ นี่ตัวเกม โฟลเดอร์ตัวเกมไม่มีแพท นะครับ อันเนี้ยถ้าใครเล่นแพทผมมาตั้งแต่ภาค19 และ 20 นะครับ มันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน นะ ตัวแพทคุณจะเอาไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วแต่คุณเลย หรืออย่างหนึ่งคุณจะเอาไว้ในแฟลชไดรฟ์ก็ได้ หรือไว้ใน external hard disk ก็ได้ สมมติคุณไปบ้านเพื่อนเงี้ย เพื่อนคุณมีPES 21อยู่ เพื่อนมีPES 21อยู่เมื่อเล่นตัวทงตัวแท้ อะไรอะไรก็แล้วแต่ของมันปุ๊บ ให้เขาตรงตีมาเลยแล้วแต่นะ แต่ก่อนเล่นกด shader ก่อนแล้วเข้าตัวเกม แพทมันจะไปไหนก็ได้ ไปอยู่คุณที่ไหนก็ได้ ผมถึงทำ mini patch ออกมา เพราะว่าแพทมันมีแค่นี้เองนะครับ ประมาณ 15 จิกนะครับ แต่วันนี้ผมย้าย สนามออกมาแล้ว ย้ายสนามมา ย้ายไม่หมดเว้ยเนี่ย งานงอกแล้วกู ช่างมันไม่ต้องใส่ใจ นะครับ มันเป็นปัญหา ของแอดมินเองนะครับ ก็คือ trick ง่ายๆนะครับ ก็คือตัวแพทและตัวเกมจะอยู่คนละที่ก็ได้ ก็คือจะอยู่ในตัวเกมผมสะดวกอยู่ในไดดีนะครับ ตัวแพทอยู่ในไดอีก็ได้ ไม่ใช่ปัญหานะครับ หรือตัวแพทจะอยู่ในexternal hard disk ก็ได้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ปัญหา อยู่คนละที่ก็เล่นได้ แต่แค่เครื่องนั้นควรมีตัวเกมอยู่ แล้วก็ตัวเกมของเครื่องนั้น มันจะต้องเป็นเวอร์ชัน 1.0.7 DLC 7.0 นะฮะ เนี่ยมันมีแค่นี้เอง แต่ของ Smoke เนี่ยโอ้โห แม่งใส่เลยเต็มเลย และอาจจะทำให้เด้งได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ คนที่โหลดนะครับแพท 2.0 นะครับ แล้วก็คนที่จะเล่นใหม่โหลดใหม่ของ VP นะครับ ผมจะ ทำเป็น Directory นะครับ ถ้าโหลดแค่ บิต 4 ไฟล์ก็คือมีสนาม เอ้ย มีตัวเกม ตัวแพท Face Server สนาม หรือ ใครทำตามผมบอกก็คือ ไฟล์หน้ากับไฟล์สนามเราเก็บไว้ โหลดแค่ตัวเกมและตัวแพท พอนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะใช้แบบแฟลชไดรฟ์นะครับก็คอยว่ากัน 60 64 จิกตัวไม่กี่บาทนะฮะ เดี๋ยวดูราคาให้เลยนะ ท้ายคลิปอันนี้ไม่ใช่ว่าอยากจะขายนะ เดี๋ยวคิดว่าผมเป็นร้านคอมหลอกขายของไม่ใช่นะฮะ ดูราคาไปด้วยกันนะครับ ใครจะสั่งซื้อแฟลชไดรฟ์มาจาก Shopee หรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่คุณ แล้วก็ส่งแฟลชไดรฟ์มาหาผมก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ อ่ะมาดูราคาล่าสุด ของแฟลชไดรฟ์ก่อนที่จะจบคลิปไปนะฮะนี่แฟลชไดรฟ์นะครับ รหัส dealer ตัวจริงผมไม่ให้ดูนะ เดี๋ยวเห็นราคาต้นทุน นะครับ เพราะว่ามันต่างกันแค่ตัวละ5 บาทนะฮะ โอเค นี่นะครับ64 จิกนะครับ ตัวละ200กว่าบาทก็มีนะฮะ ที่ผมใช้หลักๆนะครับ เนี่ย พวกนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวติ๊กให้ดู 1 2 3 4 5 คิงตันกูไม่ใช้ ต่อให้เป็น USB 3.2 นะฮะ ขอพูดหยาบๆนะครับ เชี่ย ก๊อปโคตรนานนานมาก แบบก๊อปจนทีแบบ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันนานเกินไปปะวะอะไรเงี้ย ก็ เอาแค่นี้ 64 จิกนะครับ ส่วนใครบอกว่า แอดมินผมอยากได้แบบ full patch อ่ะ ไปดูพื้นที่กัน full patch นะครับ นี่ แบบบีไฟด้วย 88 จิก แฟลชไดรฟ์128 จิก หรือ 64 จิก 2 ตัวก็ได้นะฮะ แบบนี้ อันนี้ตัวแรกนะฮะ ตัวแรกนะครับ เสร็จปุ๊บ แฟลชไดรฟ์ตัวที่ 2 แบบนี้ ก็ได้ เห็นไหม คราวนี้ผมพยายามปรับใหม่ให้มันเล็กลงรัดกุมให้มากที่สุดนะครับ หรือจะแบบลิงก์เดียวก็ได้แบบนี้นะนี่ อันนี้ของเวอร์ชันบิต เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่านะครับ คนที่มีตัวเกมแล้วนะครับ ของกลุ่มเรานะ ที่มี Easy Patch เวอร์ชัน 1.0 ที่ผมแจกไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้วอ่ะ ช่วยเก็บไฟล์หน้าและไฟล์สนามไว้ นะครับ คุณจะไม่ต้องเสียเวลามาโหลดไฟล์ 3โฟลเดอร์ที่ 3 โฟลเดอร์ที่ 4 ตามในคลิปนี้นะครับ ไม่ต้องโหลดนะครับ แล้วก็ ขอนะฮะ ใครมีปัญหา ช่วยแจ้งในกลุ่มไปเลยนะครับ ไม่ต้อง inbox มาหาผมนะครับ เพราะว่าเราเล่นเกมเดียวกันนะฮะ อยู่ในสังคม PES เหมือนกันนะครับ ก็ ช่วยๆกันนะฮะ ผมก็ ยังมีหน้าที่ ที่ทำให้เล่นฟรีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใครอยากจะสนับสนุน VP นะฮะ อันนี้ไม่หลอกให้เป็น VP นะ เดี๋ยวพวกโลกสวยมาคิดผมมาหลอกให้ดึงไปซื้อแฟลชไดรฟ์เป็น VP นะครับ คือแล้วแต่จะคิดกันนะครับ ผมไม่อะไรหรอกนะครับ เจอมาเยอะแล้วนะฮะ ก็ VP มันก็จะมีพวกเกมอื่นๆ เกมอื่นๆเนี่ยผมยังไม่ได้ว่างที่จะอัพอะไรมากมายนะครับ แต่หนังเนี่ยช่วงนี้ผมดูหนังเยอะนะครับ เมื่อกี้ผมอัพนี่ตอนทุ่มหนึ่งนะครับ เป็น Fast Furious นะครับผม ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ แล้วก็มีเวอร์ชัน ตัวล่าสุดนะครับ ตัวภาคล่าสุดภาค 9 นะฮะ อันนี้ภาคไทยทั้งหมดนะ แล้วก็ จะมี หนังเก่านะครับ ตัวไหนโหลดไปแล้วโหลดไฟล์บิตนะ โหลดไม่ได้ช่วยแจ้งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว VP ต่อไปเนี่ยผมอาจจะ อัพขึ้น เว็บ ให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็คือเป็นแชร์ mod แบบนี้นะฮะ เวลาผมมีหนังใหม่ๆผมได้ใส่ไปให้นะครับ แชร์ mod แบบนี้นะครับ ก็คือ อันเนี้ยไฟล์ข้อมูลทุกอย่างที่ผมทำให้นะฮะ พวกไฟล์ stadium พวกอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเดี๋ยวต่อไปจะมีไฟล์หนังให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือพวกนี้โหลดฟรี โหลดฟรีนะครับ ไม่มี limit ด้วยนะครับ ตอนนี้วันนี้วันเดียวผมอัพโหลดไปหมด 88 GB นะครับ ก็ใช้ได้เลย นะครับ แทบไม่ทำอะไรเลยนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้นะฮะแอดมินไนซี่นะฮะต้องขอตัวไปก่อนนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับโพสแจ้งที่กลุ่ม โพสรับปัญหามาอยู่นะครับ ใครเล่นไม่เด้ง ช่วยแจ้งสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะได้ เดินหน้าทำแพทต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ